เดี๋ยววันนี้เรามาหาแนวทำมาหากินกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมเพราะว่าสินเชื่อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เป็นสินเชื่อที่คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอยากจะประกอบอาชีพแล้วไม่มีเงินทุนเนี่ยลองสมัครตัวนี้ดูน่าจะมีโอกาสได้รับมากกว่าตัวอื่นๆนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะพูดให้ฟังไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเพียงแค่มีโอกาสมากยิ่งขึ้นคือในปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูนะครับว่าตามตลาดนัดแถวๆบ้านเราแล้วก็ตามแหล่งชุมชนเนี่ยมักจะมีธนาคารไทยเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยเนี่ยไปแทรกตามอาคารต่างๆเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าใช่ไหมคุณผู้ชมนั่นแหละฮะสิ่งหนึ่งที่สินเชื่อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยต้องใช้ก็คือคุณต้องไปดูก่อนนะว่าละแวกบ้านของคุณเนี่ยมีธนาคารไทยเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยหรือไม่เพราะว่าเขาจะให้บริการก็คือเอ่อจะต้องมีอยู่ในรัศมีของผู้ที่อยากจะกู้นะสมมติว่ามีธนาคารไทยเครดิตอาจจะอยู่ในตลาดของเราแล้วบังเอิญว่าระยะห่างกันกับเราไม่มากเนี่ยนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปยื่นสมัครได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อน มันมี case study เคสหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ อันนี้คือ case study นะครับคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าเขาไปกู้วงเงินสินเชื่อเนี่ยเขายื่นไป ห้าหมื่น บาท แล้วเขาได้จริงๆมาเนี่ยประมาณ สามหมื่น นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่เพียงพอนะแต่ว่าเขาต้องพยายามที่จะใช้ต่อปรากฏว่าพอเขาใช้มาปั๊บเนี่ยเขาได้มาเขาก็ส่งดีซึ่งลักษณะการส่งดีของผมเนี่ยหมายความว่า เขาส่งตามจำนวนงวดที่ทางธนาคารกำหนดไว้โดยที่ระยะเวลาในการส่งก็คือก่อนหน้าไม่เกินสามวันและถัดจากที่วันที่กำหนดไว้อะไม่เกินสามวันซึ่งเขาก็ส่งได้แล้วก็ตามนั้นเลยนะฮะพอสักพักหนึ่งปรากฏว่ามันมีวงเงินเพิ่มขึ้นมาให้อีก สองหมื่นห้าพัน ก็เท่ากับว่าการที่เขายื่นไปตอนแรกเนี่ยนะครับผมนะเขายื่นไปตอนแรกเนี่ยกับยอดที่เขาชำระมาแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมที่ภาระหนี้นะครับผมและเขาก็เพิ่มมาให้อีก สองหมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าเขาจะได้เต็มจำนวน ห้าหมื่น หลังจากที่เขามีการยื่นกู้ไปแล้วและผ่านแล้วแล้วก็มีการใช้งานและส่งดีนะครับผมยอดก็เลยเข้ามาที่ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นหลายๆเคสอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเงินก้อนที่ ห้าหมื่น เนี่ยบางทีคุณอาจยื่นไปเนี่ยอาจจะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะโอเคประมาณนี้นะแต่ทีเนี้ยในส่วนของการยื่นกู้เนี่ยถ้าผ่านนะคุณถึงจะได้รับเงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านเนี่ยก็ไปเตรียมตัวมาให้ดีๆนะในช่วงระยะเวลาที่เหลือสำหรับการยื่นกู้ใหม่ได้เนี่ยไปทำ statement ให้มันสวยๆนะครับก่อนอื่นผมเข้ามาในเว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตก่อนแล้วผมก็เลือกไปตรงคำว่าสินเชื่อไม่ใช้หลักประกันนะโอเคเราจะเข้าไปดูในส่วนนี้กันซึ่งพอคลิกไปปั๊บเนี่ยมันจะเด้งมาตรงคำว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตนะครับเพื่อธุรกิจรายย่อยตัวนี้เคยพูดแล้วนะเคยพูดแล้วแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขาเปิดให้ สมัครกันนะและมีหลายคนเอาไปสมัครได้ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะสมัครเนี่ยนะนอกจากคุณจะต้องไปดูแล้วว่าบริเวณบ้านของเราเนี่ยมีให้บริการไหมนะครับคุณสามารถที่จะติดต่อเองหรือว่ายื่นเรื่องเจตจำนงของคุณไปได้โดยการที่กดตัวคำว่าสนใจสินเชื่อลงทะเบียนแบบนี้ โอเคนะเมื่อคลิกเข้าไปคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างเป็นการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นซึ่งคุณก็ใส่ไปได้เลยนะตามข้อมูลเบื้องต้นนะครับนะแล้วก็กดถัดไปซึ่งตรงนี้คุณได้อยู่แล้วนะครับผมนะ นี่คุณกรอกได้อยู่แล้วเพราะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะกดถัดไปไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าในส่วนที่ผมจะพูดถึงก่อนที่จะเข้าไปเรื่องของการไปยื่นสมัครเนี่ยนะแล้วก็เทคนิคตอนท้ายว่าต้องไปสมัครยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าสำหรับธนาคารไทยเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยเนี่ยนะครับผมวงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อประเภทหมุนเวียนนั่นก็หมายความว่าพอคุณใช้ไปแล้วนะคุณส่งคืนแล้วเหลือยอดนะครับผมยอดเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ยนะมันจะถูกเวียนคืนเข้ามาให้คุณสามารถยืมได้อีกรอบโดยที่คุณไม่ต้องไปทำเรื่องใหม่นี่คือข้อดีของการมีสินเชื่อหมุนเวียนอยู่ในมือเพราะว่าคุณต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ปั๊บคุณก็ไปหยิบจับมาได้เลยอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกครับไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะเลยตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยเขาบอกว่าบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีผู้กู้จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมและต้องอายุไม่เกิน หกสิบสอง ปีด้วยวัตถุประสงค์ในการใช้ประกันประกอบธุรกิจเท่านั้น นะโดยที่ต้องมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะฮะธุรกิจต้องมีสถานประกอบชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้นะสถานที่ตั้งธุรกิจต้องอยู่ในระยะ รัศมีที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะคุณดูคร่าวๆไปก่อนอันนี้คือคุณดูคร่าวๆไปก่อนนะแต่ผมจะอธิบายให้ฟังตอนท้ายว่าไอ้คำว่าธุรกิจแบบบางทีมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีโรงงานของตัวเองหรือว่าอะไรกันมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับเอกสารประกอบการสมัครเนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสด้วยหากว่ามีนะสำเนาใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีก็เอามาด้วยเอกสารแสดงสถานภาพสมรสนะถ้ามีก็เอามาด้วยครับสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากหน้าแรกอันนี้ต้องเอาไปให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้วงเงินยังไงเขาจะโอนเข้าบัญชีตรงนี้นะ สำเนาสัญญาเช่านะถ้ามีก็เอาไปด้วยโอเคนะประมาณนี้ ทีนี้มาคุยกันในเรื่องของ part การกู้เงินนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเพื่อการประกอบธุรกิจเท่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพว่าเฮ้ยธุรกิจมันจะต้องใหญ่โตมันจะต้องมีโกดังมันจะต้องมีอะไรอย่างนั้นนะครับผมมันไม่ใช่ในรูปแบบนั้นนะคุณแค่มีหน้าร้านเนี่ยมันก็สามารถยื่นได้หน้าร้านของคุณบางทีอาจจะไม่ต้องเป็นที่ดินของเราเองเราก็สามารถยื่นสมัครได้อาจจะเป็นที่ดินเช่าคุณก็แค่เอาสัญญาเช่าเนี่ยมาประกอบกับเอกสารในการยื่นสมัครขอสินเชื่อนะแล้วคุณก็ไปดำเนินเรื่องแต่ว่าจะผ่านไหมมันอีกเรื่องนึงนะอันนี้หมายถึงว่ามันสมัครได้มันสมัครได้ได้ลุ้นมันสมัครได้แต่จะผ่านไหมมันอีกเรื่องนึงพอคุณเตรียมเอกสารเนี่ยผมแนะนำเรื่องนึงก็คือ การเงินต้องชัดเจน คุณได้แหล่งที่มาที่ไปของสินค้าของคุณยังไงเนี่ยมันต้องมีใบเสร็จในอะไรให้มันเรียบร้อยนะใน statement และบัญชีร้านของคุณเนี่ยมันจะต้องมีมีการแบบสอดคล้องกัน และที่สำคัญก็คือเอกสารสัญญาเช่าที่หรือ ใบจดทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็แนบไปด้วย เสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปร้านไปด้วย ถ่ายรูปร้านไป ถ่ายรูปร้านไปเลยนะตอนที่มีคนเยอะๆที่มาเข้าร้านเราเลยก็ตามเนี่ยคุณถ่ายไปนะเสร็จแล้วก็แนบเอกสารไปส่งนะครับ แบบนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะมากกว่าที่คุณเตรียมเอกสารตามที่บอกไปข้างต้น ตอนที่แบบดูตามตามที่เขาบอกว่าอะไรนะมีเบื้องต้นเท่านี้ แต่คุณเตรียมไปเท่าเบื้องต้นเลยอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าแบบนี้ไม่ใช่วิธีการที่ดีเท่าไหร่ ต้องเอกสารเพิ่มเติมอัดเข้าไปด้วย ใช้ไม่ใช้ไม่รู้อัดไปก่อน เพื่อประกอบการพิจารณา และที่สำคัญก็คือไอ้การยื่นสมัครผ่านทางออนไลน์เนี่ยมันก็ได้ผลประมาณนึง แต่ถ้าจะให้ได้ผลดีสุดเลยคือให้คุณ walk in เข้าไปในธนาคารไทยเครดิตเพื่อธุรกิจรายย่อยเลย คุณเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อ แล้วคุณก็ยื่นเรื่องไปว่า ฉันต้องการวงเงินตรงนี้นะฮะพอจะมีช่องทางไหนบ้าง ให้ฉันประสบความสำเร็จในการยื่นกู้ได้เพราะต้องการใช้ในการทำธุรกิจจริงๆนะคุณก็ไปพูดคุยไป สิ่งนั้นจะช่วยให้คุณนะสามารถประสบความสำเร็จในการยื่นกู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะนี่เอามาแชร์ให้ฟังข้อมูลแบบ สดๆร้อนๆเลยนะ มีคนเพิ่งกู้ได้มาแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ หวังว่าสิ่งนี้จะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดคุณฟังแล้วมีไอเดียในการทำธุรกิจและคุณได้เงินทุนตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ผมก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วกัน ขอให้คุณร่ำรวยอย่างที่คุณต้องการนะฮะพอกระทีความจนนะฮะคอมเมนต์ผมทีพอกระทีความจน และเราจะสู้ไปด้วยกันครับ ผมมีข้อมูลดีๆยังไงเดี๋ยวผมมาแชร์ให้คุณได้ทราบแน่นอน มีไอเดียการทำอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาแชร์ให้คุณได้ทราบนะครับ เพียงแค่คนกดติดตามไว้ และคุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางเราครับผม โอเคครับ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ